สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาอธิบายประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบแปดทับสามสิบเอ็ด ซึ่งได้บัญญัติไว้ว่า วรรคหนึ่ง การเลิกรับบุตรบุญธรรม ถ้าบุตรบุญธรรมบรรลุนิติภาวะแล้ว จะเลิกโดยความตกลงกันในระหว่างผู้รับบุตรบุญธรรมกับบุตรบุญธรรมเมื่อใดก็ได้ วรรคสอง ถ้าบุตรบุญธรรมยังไม่บรรลุนิติภาวะ การเลิกรับบุตรบุญธรรมจะทำได้ต่อเมื่อได้รับความยินยอมของบิดาและมารดา และให้นำมาตรา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบแปดทับยี่สิบ และมาตรา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบแปดทับยี่สิบเอ็ด มาใช้บังคับโดยอนุโลม ในกรณีที่ได้รับผู้เยาว์เป็นบุตรบุญธรรมตามมาตรา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบแปดทับยี่สิบเอ็ด วรรคสอง มาตรา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบแปดทับยี่สิบสอง มาตรา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบแปดทับยี่สิบสาม มาตรา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบแปดทับยี่สิบสี่ หรือมาตรา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบแปดทับยี่สิบหก วรรคสอง ถ้าบุตรบุญธรรมยังไม่บรรลุนิติภาวะ การเลิกรับบุตรบุญธรรมให้กระทำได้ต่อเมื่อมีคำสั่งศาลโดยคำร้องขอของผู้มีส่วนได้เสียหรืออัยการ วรรคสี่ การเลิกรับบุตรบุญธรรมจะสมบูรณ์ต่อเมื่อได้จดทะเบียนตามกฎหมาย ค่ะ เมื่อได้มีการรับบุตรบุญธรรมแล้ว หากต่อมาผู้รับบุตรบุญธรรมหรือบุตรบุญธรรมประสงค์จะเลิกการรับบุตรบุญธรรม ย่อมจะทำได้โดยตกลงการรับบุตรบุญธรรมทั้งสองฝ่าย อ่า ขอ ขออภัยค่ะ จะทำได้ก็คือโดยตกลงเลิกการรับบุตรบุญธรรมทั้งสองฝ่าย อ่า นอกจากนี้การรับบุตรบุญธรรมอาจยกเลิกไปโดยผลของกฎหมาย ดังนี้ค่ะ คือ การเลิกรับบุตรบุญธรรมโดยความตกลงของทั้งสองฝ่าย คือ ฝ่ายผู้รับบุตรบุญธรรมและตัวบุตรบุญธรรมเอง ในกรณีที่บุตรบุญธรรมพ้นจากสภาพการเป็นผู้เยาว์แล้ว จะเลิกเมื่อใดก็ได้ โดยตัวบุตรบุญธรรมเป็นผู้ยินยอมตกลงเลิกกับผู้รับบุตรบุญธรรมเอง แต่ในกรณีที่บุตรบุญธรรมยังเป็นผู้เยาว์ จะต้องได้รับความยินยอมจากบิดามารดาเช่นเดียวกับในเรื่องการรับบุตรบุญธรรม ถ้ามีทั้งบิดามารดาก็ต้องได้รับความยินยอมจากทั้งสองคน แต่ถ้าคนใดคนหนึ่งถูกถอนอำนาจปกครองหรือตายไป ก็ต้องได้รับความยินยอมจากผู้ซึ่งยังมีอำนาจหรือยังอยู่แต่เพียงคนเดียว ความยินยอม ความยินยอมนั้นก็มีผล หรือในกรณีที่ ผู้มีหน้าที่ต้องให้ความยินยอม ไม่อาจให้ความยินยอม หรือไม่ให้ความยินยอมโดยไม่มีเหตุผล ผู้แทนโดยชอบธรรมหรืออัยการอาจร้องขอต่อศาลได้เช่นกันค่ะ และถ้าหากว่า การเป็นบุตรบุญธรรมนั้นเกิดขึ้นโดยคำสั่งของศาล ให้ผู้รับผิดชอบในกิจการที่ตั้งขึ้นเพื่อรับเลี้ยงดูเด็กและผู้เยาว์ซึ่งเป็นบุตรบุญธรรมยังไม่บรรลุนิติภาวะ เป็นผู้ให้ความยินยอม นอกจากนั้น กฎหมายยังเปิดโอกาสให้ผู้มีส่วนได้เสียหรืออัยการร้องต่อศาลให้มีคำสั่งให้เลิกรับบุตรบุญธรรมได้ และถ้าบุตรบุญธรรมมีอายุ สิบห้า ปีขึ้นไป แม้จะยังไม่บรรลุนิติภาวะ ก็จะต้องให้ความยินยอมในการเลิกรับบุตรบุญธรรมด้วย การเลิกรับบุตรบุญธรรมจะต้องจดทะเบียน เช่นเดียวกับการรับบุตรบุญธรรม การเลิกรับบุตรบุญธรรมจึงจะสมบูรณ์ค่ะ ต่อมา มาตรา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบแปดทับสามสิบสอง ได้บัญญัติไว้ว่า การรับบุตรบุญธรรมย่อมเป็นอันยกเลิกเมื่อมีการสมรสฝ่าฝืนมาตรา หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ค่ะ ในกรณีที่ผู้รับบุตรบุญธรรมสมรสกับบุตรบุญธรรม บุคคลทั้งสองย่อมมีสถานภาพสองประการคือ เป็นทั้งบิดามารดาและสามีภริยา นับว่าเป็นการยุ่งยากเป็นอย่างยิ่ง นักนิติศาสตร์จึงมีความเห็นว่า เมื่อการสมรสสมบูรณ์ระหว่างผู้รับบุตรบุญธรรมและบุตรบุญธรรม ก็ให้ถือว่าการรับบุตรบุญธรรมเป็นอันยกเลิกไปค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบการอธิบายไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ